สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ผมก็เชื่อว่าใครหลายคนนะฮะคงจะได้เห็นโปรไฟล์นะครับที่ทาง ONE Championship นะครับในเพจ Facebook ของเขาเนี่ยเปิดออกมานะครับนั่นก็คือศึกมวยวันลุมพินี 81 นะครับ คู่ระหว่างน้องโอกับเคียมรันนาปตินะครับ มันสุดยอดจริงๆคู่นี้แล้วก็เป็นอย่างที่ทุกท่านคาดการเอาไว้นะฮะผมเชื่อว่าหลายคนคงจะลุ้นนะฮะว่าคู่นี้ต้องได้ชกกันแน่นอนนะครับ ศึกวันลุมพินีนะจะชกกันในวันที่ 27 กันยานะครับนะเวลา 1 ทุ่มครึ่งที่ลุมพินีกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นะผมจะพามาส่องคอมเมนต์เพื่อนๆนะฮะชาว Facebook นะฮะหรือว่าชาวออนไลน์นะที่ คอมเมนต์กันเข้ามานะฮะว่าคู่นี้นะฮะจะออกมาในทิศทางไหนหรือว่าเป็นคอมเมนต์ให้กำลังใจนะฮะต่างๆนะลองดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูสถิติการชกของทั้งคู่กันดีกว่านะครับน้องโอ5ไฟต์หลังสุดเนี่ยก็มีชนะ3นะครับแล้วก็แพ้2ไฟต์นะฮะชนะ TKO เลียมแฮริสันนะครับแล้วก็ชนะน็อกอาราวดีรามาซานอฟนะครับจากรัสเซียนะและเป็นการแพ้น็อกโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะฮะน่าจะเป็นการเสียแชมป์เลยนะครับในไฟต์นี้ที่เสียแชมป์ให้แฮกเกอร์ตี้นะแล้วก็แพ้น็อกยก2ให้กับนิโคคาริโลนะครับไฟนั้นน่าเสียดายมากนะเพราะว่าน้องโอเตะนิโคเนี่ยขาเป๋ขาเดี้ยงไปข้างเลยนะ แต่ว่าโดน นิโคนะฮะกดน็อกไปได้นะครับนิโคก็แข็งนะถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับนิโคคาเรโลนะฮะแล้วก็ไฟล่าสุดนะฮะเป็นการชนะคะแนนกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับก็ถือว่าเรียกความมั่นใจให้น้องโอได้นะฮะในไฟที่ชนะกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับมาดูสถิติของเคียมรันกันบ้างนะครับผมก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าในสถิติในวันเนี่ยมีแค่3ไฟต์นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับเคียมรันเนี่ยไม่แพ้ใครมานี่ประมาณสัก20ไฟต์ได้แล้วนะฮะ <laughs> แบบมาราธอนมากนะไม่แพ้ใครเลยอ่ะโหสุดยอดจริงๆนะสำหรับเคียมรันเนี่ย ส่วน3ไฟต์หลังสุดของรายการวันนะฮะก็เป็นการชนะคะแนน พงศิริ PK แสนชัยนะฮะชนะแบบเหนือชั้นเลยนะสำหรับเคียมรันในการชนะพงศิริไฟนี้นะ และก็อวตารอันนี้ก็แพ้คะแนนเหมือนกันนะครับเป็นการแพ้2ไฟต์จากค่าย PK เลยนะครับแล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะฮะเป็นการชนะน็อกเสือแบล็กทอพาน49นะฮะคนไทยหลายๆคนหรือว่าแฟนมวยนะที่เป็นแฟนเสือแบล็กเนี่ยก็มั่นใจมากนะฮะว่า เสือแบล็กจะสามารถผ่านเคียมรันได้นะฮะ แต่ก็ ผ่านไม่ได้นะเป็นการแพ้น็อกให้เคียมรันอีกครั้งนะสำหรับเสือแบล็ก โดนหมัดสั้นนะหมัดฮุกสั้นเปาะเดียวนะ หงายท้องป่างงังเลยลุกไม่ขึ้นนะ เร็วไวว่องไวเร็วมากนะแล้วก็หมัดคมนะสำหรับเคียมรันเนี่ย ต้องบอกว่าสุดยอดนะเป็นงานหนักของน้องโอแน่นอนนะไม่ใช่งานง่ายของน้องโอนะเรามาส่องคอมเมนต์กันบ้างนะครับ คอมเมนต์เนี่ยก็คัดมาสัก 14-15 คอมเมนต์นะฮะอ่านให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับมาต่อที่คอมเมนต์แรกเลยนะนั่นก็คือคุณ คนแบกเป้นะฮะก็แสดงความคิดเห็นว่านะตัวนี้เข้าเร็วออกเร็วและมันหนักด้วยสิ บอกได้เลยว่างานหยาบของน้องโอนะฮะน้องโอต้องระวังหมัดให้ดีนะฮะ น้องโอมีแข้งที่ดีนะมีแข้งเตะที่หนักนะฮะส่วนเคียมรันเนี่ย มีความไวแล้วก็หมัดคมนะฮะเปาะเดียวเนี่ยหงายท้องปางงางได้เหมือนกันนะและคอมเมนต์ต่อมานะฮะคุณวินัยนะฮะผู้ที่ไม่ปฏิเสธการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นใครกติกาไหนคือราชาตัวจริงนะก็แสดงคอมเมนต์นะแล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับจากวันแชมเปี้ยนชิพด้วยนะจากเพจของวันเลยก็แสดงความคิดเห็นว่า น้องโอคือตำนานนักสู้ตัวจริงเสนอใครให้ไม่เคยบ่ายเบี่ยงไม่เคยกลัวแพ้ไม่เคยกลัวเสียชื่อหรือเสียหน้าทั้งๆที่มีเงินแล้วจะเลือกคู่ชกก็ได้ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินแต่ไม่เคยปฏิเสธรายการเลยนี่คือตำนานตัวจริงคอมเมนต์ต่อมานะครับจากคุณโจ KTS นะครับคู่นี้แข้งที่ว่าหนักปะทะหมัดที่ว่าคม มีดีกันทั้งสองฝั่งนะครับคอมเมนต์ต่อมาจากคุณวิศรุตนะครับดับซ่าเคียมรันให้ได้ครับเชียร์นักมวยไทยทุกคนครับผมคอมเมนต์ต่อมานะเจออาวุธคมเร็วหนักและเขาน็อกตัวเก่งๆให้ดูมาหลายรายแล้ว น้องโอจะใช้ประสบการณ์ความเก๋าแก้เกมยังไงนะ ก็ต้องบอกว่าต้องมีการแก้เกมนะฮะดูการชกของเขาการแก้เกมของเทรนเนอร์นะต้องดูในวันนั้นนะว่า น้องโอจะมีการแก้เกมมาดีขนาดไหนนะครับคุณสลาวุธนะฮะผมเชียร์พี่น้องโอมาตลอดนะครับแต่ผมเชื่อว่าน้องโอโดนแน่นอนเผื่อคอมเมนต์นี้พี่น้องโอเห็นผมจะเป็นกำลังใจให้คนที่เชียร์อยู่นะครับพี่โอหลายๆคนก็มองว่าน้องโอ จะโดนนะครับแต่ก็ยังเป็นกำลังใจให้น้องโอนะฮะถ้าเทียบตาม สถิติหรือว่าอายุอานามเนี่ย เคียมรันก็อาจจะดูดีกว่านะฮะแล้วก็มีความว่องไวด้วยนะ น้องโอก็ต้องมีการแก้เกมที่ดีนะฮะในไฟนี้ คอมเมนต์ต่อมาจากคุณพิชิตชัยนะฮะก็บอกว่า พี่โอไม่เคยเจอหมูหมูเลย เจอแต่ละคนของแท้ทั้งนั้น และไม่เคยหนีด้วยแพ้ชนะสู้ตลอด นี่แหละราชาตัวจริง ไม่ใช่มาจากการอวยแต่ราชาจากการต่อสู้โดยไม่หวั่นผู้ใด และก็มีแฮชแท็กด้วยนะก็บอกว่า ราชันฆ่าไม่ตาย กำลังใจอันดีเยี่ยมนะฮะ คอมเมนต์ต่อมานะจากคุณพ่อลูกสองก็บอกว่าน้องโอแพ้มวยหมัดเคียมรันงัดหมัดมาเต็มแน่นอนครับขอให้แก้เกมมวยหมัดได้ครับตามเชียร์น้องโอครับคอมเมนต์ต่อมาจากคุณนัทนะฮะคิดว่าน้องโอน่าจะชนะเคียมรันได้เพราะนิโคแข็งจริง และครบเครื่องกว่า เคียมรันมีหมัดและว่องไวหากน้องโอทำให้ช้าลงและระวังหมัดได้คิดว่าน่าจะเอาอยู่ครับยังไงก็เชียร์น้องโอครับผม คอมเมนต์เชียร์น้องโอเต็มเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาจากคุณวรวิทย์นะฮะก็บอกว่าเคียมรันไม่ขาหักหรือไม่ก็น้องโอหลับถูกคู่มากครับคู่นี้ <laughs> ก็ ผมว่าน่าจะมีน็อกกันนะฮะไม่เคียมรันก็น้องโอเนี่ยเพราะว่าหนักแรงทั้งคู่นะฮะคอมเมนต์ต่อมาจากคุณนิติกรนะฮะก็บอกว่าเชียร์น้องโอครับแต่เคียมรันนาทีนี้แข็งแกร่งคมหนักจริง หนักจริงดูจากไฟล่าสุดที่ต่อยเสือแบล็กนะหมัดเดียวนะฮะเรียบร้อยลงไปกองอ่องยอกเลยนะสำหรับเสือแบล็กคอมเมนต์ต่อมานะฮะจากคุณธนภพนะฮะก็บอกว่า ประกบแต่ละคนที่น้องโอเจอเนี่ยไม่เกรงใจอายุเลยนะหนักๆแรงๆทั้งนั้นแต่เชื่อว่าเอาอยู่นะฮะ คอมเมนต์ต่อมานะจากคุณเก่งนะฮะเคียมรันเข้าออกเร็วกว่าแฮกเกอร์ตี้นะ ครบเครื่องทุกอาวุธงานหนักอีกแล้วเราคนไทยเชียร์น้องโอครับผมนี่ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งนะครับจาก แฟนมวยนะที่ให้กำลังใจน้องโอนะครับ ก็เป็นคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องโอซะส่วนใหญ่นะฮะต้องบอกว่า ไฟนี้เป็นงานหนักของน้องโอนะครับราชันฆ่าไม่ตายจะกลับมาได้หรือเปล่านะ ไฟนี้เป็นไฟที่ มีความสำคัญนะผมเชื่อว่าถ้าไฟนี้ ผ่านเคียมรันได้เนี่ย น้องโอมีโอกาสที่จะ ขยับขึ้นไปนะอาจจะได้ ชิงแชมป์โลกกับแฮกเกอร์ตี้นะแต่ว่า แฮกเกอร์ตี้ก็ต้องผ่านซุปเปอร์เล็กให้ได้นะในไฟที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ก็ฝากเชียร์นะฝากเป็นกำลังใจให้คนไทยของเราด้วยนะฝากเชียร์น้องโอด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ